ทบทวนตัวเองอย่างไรให้ปีต่อไปก้าวหน้ากว่าเดิม การทบทวนตัวเองเป็นเรื่องที่ดีนะคะ และจะดียิ่งขึ้นถ้าเราเข้าใจกลไกของสมองค่ะ อย่างน้อยที่สุดเราต้องเข้าใจกลไกของสมอง2ข้อนี้ 1 คือสมองนะคะมีปกติจับเรื่องลบได้ดีกว่าเรื่องบวก ฉะนั้นการทบทวนตัวเองถ้าไม่ระมัดระวังเราจะเห็นแต่ข้อลบๆ เราจะเห็นแต่ความผิดพลาดหรือเราอาจจะหมดกำลังใจได้ อาจจะรู้สึกตัวเองไม่ดีพอ ฉะนั้นค่ะ เราต้องเข้าใจกลไกนี้ และแทนที่การมองหาข้อลบให้เห็นข้อบวกในปีที่ผ่านมาก่อน นะคะ ก็คือทำอย่างไรที่เราจะได้ทบทวนเรื่องดีๆก่อน ให้เรารู้สึกดีกับตัวเองให้ได้ก่อน นี่คือตามกลไกสมองข้อแรกค่ะ กลไกสมองข้อที่2ก็คือว่าการที่เราตำหนิตัวเองซ้ำๆจะเป็นการปิดกั้นการเรียนรู้ของสมอง ตรงกันข้ามค่ะ การที่เราใจดีกับตัวเอง จะเป็นการเปิดการเรียนรู้ให้กับสมองของเรา ฉะนั้นไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นความผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ การจะเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นได้ ต้องใช้การใจดีกับตัวเองเป็นตัวนำ ไม่ใช่การโทษตัวเองซ้ำๆ จนไม่กล้าเดินต่อ พอเราเข้าใจสมอง2ข้อนี้แล้วนะคะ เรามาเริ่มทบทวนตัวเองกันค่ะ ด้วยการทบทวนเอาเรื่องดีๆในวันนี้ก่อนเลยว่า เอ๊ะ วันนี้เรามีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง ลองเขียนดูนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ถอยกลับไปว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง ถอยกลับไปอีกค่ะว่าในเดือนนี้ที่ผ่านมามีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง จากนั้นก็ถอยกลับไปในเดือนก่อนหน้า เดือนก่อนหน้าจนครบ 12 เดือนในปีที่ผ่านมาค่ะ ถ้าเรายังนึกไม่ค่อยออกนะคะ เราอาจจะเปิดปฏิทินช่วยก็ได้ หรือเราอาจจะเปิดโซเชียลเน็ตเวิร์กของเรา ทบทวนเรื่องที่ดีๆที่ผ่านมา แน่นอนว่าตอนเราทบทวนอาจจะเจอเรื่องที่มันไม่ดี ทำยังไงดีคะ เราก็ไม่ได้ลืมอดีตนะคะ แต่เราไม่ต้องเอามา โทษตัวเองหรือไปโฟกัสนะ ให้โฟกัสกับเรื่องดีๆที่ผ่านมาให้ได้ก่อน จนเรารู้สึกดีกับตัวเองนะคะ ว่าโอ้ ใน1ปีที่ผ่านมาเรามีเรื่องดีๆเยอะแยะเลย ซึ่งเรื่องดีๆนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นการดีใจสุดขีดนะ ถ้าให้สเกลนะคะ เรื่องดีๆเนี่ยให้1ถึง10นะ1ถึง10คือเรื่องดีๆ เรื่องดีๆที่ให้ทบทวนให้นึกถึงนะ ระดับ 2-3 เนี่ยก็ได้ 1-2 ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นดีๆขนาด10นะ ขนาดถูกลอตเตอรี่ไม่ต้องอย่างนั้น แค่อาจจะ ในเดือนนี้นะคะ ได้ไปเที่ยวกับครอบครัว ได้มีให้ของขวัญนะคะ หรือว่าได้รับคำชมเรื่องอะไร ฉะนั้นเรื่องดีๆใกล้ๆตัวค่ะ พยายามนึกนะคะ จนเรารู้สึกว่าเรายิ้มให้กับตัวเองได้ นั่นแหละค่ะ แปลว่าใจของเรากำลังถูกเติมเต็มแล้ว สมองของเรากำลังติดตั้งประสบการณ์ดีๆที่ผ่านมา ที่ทำให้เราภูมิใจในตัวเองได้ ตอนนี้คงจะได้เรื่องดีๆกันมาเยอะแล้วนะคะ ลองลิสต์ดูสิคะว่าเรื่องดีๆทั้งหมดที่เราเขียนมานะ 1 ปีนะคะ ถ้าหยิบออกมา3เรื่องที่เรารู้สึกดีที่สุด3เรื่องมีอะไรบ้าง แล้วก็ลองเขียนดูนะคะ1 2 3ลองให้ลำดับความสำคัญลำดับ priority ดูว่า1 2 3เรื่องดีๆประจำปีนี้ของเรามีอะไรบ้าง3ข้อ จากนั้นนะคะพอเขียนออกมาแล้วนะอยากให้ตอบคำถามอันที่2ค่ะแล้วอะไรล่ะที่เป็นเรื่องที่เราเคยรู้สึกว่ามันยากในปีที่ผ่านมาและเราก็ผ่านไปได้ อะไรที่ยากอะไรที่รู้สึกตอนนั้นกังวลหนักหนาหนักอกหนักใจแล้วเราก็ผ่านไปได้ให้เราเขียนเรื่องนี้ออกมานะคะทำไมคำถามข้อนี้ถึงสำคัญเพราะตรงนี้กำลังจะบอกว่าเรามีความสามารถในการผ่านอุปสรรคได้เพราะอุปสรรคเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเป็นขั้นตอนหนึ่งของความสำเร็จเป็นขั้นตอนหนึ่งของความสุข ถ้าเราผ่านตรงนี้ได้เราเรียกว่าเราอยู่ในโซนเติบโตนะคะอยู่ในการพื้นที่ที่เรากำลังเติบโตนั่นเอง แม้อาจจะผ่านไม่ได้ 100% ก็ตามแต่มันผ่านไปได้แล้วล่ะจากที่มันเคยหนักตอนนี้มันก็เบาขึ้นแล้วล่ะเขียนเรื่องนี้ออกมาค่ะ ข้อนี้จะกลายเป็นกำลังใจให้เราเมื่อเราเจออุปสรรคแน่นอนว่ามีแน่ๆนะคะแต่เราจะมีกำลังใจในการเดินข้ามไปค่ะอันที่3ค่ะ ลองสรุปสิว่าเรื่องดีๆที่เราทำได้ในปีที่ผ่านมาแล้วเราอยากทำต่อไปคืออะไรบ้าง นะคะบางคนอาจจะบอกว่าเริ่มทานอาหารที่มีประโยชน์บางคนอาจจะบอกว่านอนพักผ่อนได้มากขึ้นบางคนอาจจะบอกว่าคุยกับคนในครอบครัวมากขึ้นเรื่องนี้ดีอยู่แล้วอยากจะทำต่อก็เขียนไว้นะคะนี่คือเรื่องดีที่เราทำได้และอยากจะทำต่อไป อันต่อมาค่ะ ถ้าเราจะเลือกประโยค ที่จะชื่นชมตัวเอง เราจะชื่นชมตัวเองว่าอะไรลองเขียนมาดูนะคะเราจะชื่นชมตัวเองว่าอะไรเขียนมาเลยประโยคชื่นชมเขียนได้มากกว่า1ประโยคนะคะเราเก่งมากเราดีมากเราผ่านมันไปได้เราสุดยอดแค่นี้ก็ดีมากแล้วหรือเธอเก่งมากๆแล้วที่มันยากขนาดนี้เธอก็ยังผ่านไปได้ เธอ ใจดีกับตัวเองมากขึ้นเยอะแล้วนะอย่างนี้นะคะเราเขียนข้อความแบบนี้บอกตัวเองได้หมดเลย มาถึงในส่วนของการแก้ไขข้อบกพร่องและพัฒนาตัวเองนะคะ ก่อนที่จะไปเขียนอยากให้เราเข้าใจความจริงตรงนี้ก่อน นะความจริงแรกค่ะ การรู้สึกผิด ไม่เท่ากับการโทษตัวเอง รู้สึกผิดได้นะคะแต่การโทษตัวเองซ้ำๆๆๆเนี่ยมันไม่ใช่ทางออกที่ดีเพราะเป็นการปิดกั้นการเรียนรู้ของสมองเราไม่ผิดที่เราจะรู้สึกผิดกับสิ่งที่ผ่านมาแต่การโทษตัวเองนั้นยิ่งทำลายซ้ำเติมตัวเองให้ก้าวหน้าต่อไปไม่ได้ ความจริงอันที่2ค่ะอะไรที่เราอยากแก้ไขนะเราตั้งใจแล้วทำซ้ำแล้วแต่มันยังทำไม่ได้สักทีให้รู้ว่าเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องยากสำหรับเรา เวลาที่มีเด็กๆต้องผ่านเรื่องยากๆเนาะสิ่งที่เราช่วยเด็กได้ก็คือการให้กำลังใจให้เขาผ่านเรื่องที่ยากขึ้นไปได้ตัวเราเองก็เหมือนกันค่ะเราก็เหมือนมีเด็กน้อยในตัวเองเรื่องไหนที่มันยากสำหรับเราจริงๆมันก็คือยากนะคะบางครั้งเราอาจจะกดดันที่อยากจะให้ตัวเองผ่านเรื่องยากนั้นเร็วๆเกินไปก็ได้อันที่3นะคะความจริงอันที่3คือ เราจำเป็นต้องทำให้มันได้ 100% ไหม การทำได้ 100% เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่มันก็มีโอกาสที่เราจะทำไม่ได้ถูกไหมคะ มันต้องมีวันที่เราเหนื่อยล้า มีปัจจัยภายนอก มีความขี้เกียจ ฉะนั้นค่ะ ถามตัวเองบ่อยๆว่าไอ้ที่เราตั้งเป้าเนี่ย เราคาดหวังว่าเราต้องทำ 100% ไหม หรือเราจะพอใจกับความก้าวหน้าเล็กๆ จากนั้นนะคะ เราจะเริ่มมาเขียนในสิ่งที่เราอยากแก้ไขตัวเองค่ะ ลองดูนะคะว่าเราอยากแก้ไขตัวเองอะไรบ้าง เขียนมาเลยนะคะ อย่าลืมนะว่าความรู้สึกผิดได้ แต่โทษตัวเองไม่ดีนะคะ จากนั้นค่ะ เอามาเรียงลำดับค่ะว่าในการที่อยากแก้ไขตัวเองค่ะ ตัดข้อที่ มีผลน้อยออกไปก่อนนะ ให้เหลือสิ่งที่มันจำเป็นต้องแก้ไขค่ะ สัก3ข้อ และใน3ข้อลองเรียงลำดับความสำคัญอีกว่า 1 2 3 นั้นคืออะไร ลองทำดูแบบนี้ดูนะคะ เราจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราอยากแก้ไขคือเรื่องอะไร สรุปนะคะ สิ่งที่จะทำให้เราทบทวนตัวเองแล้วก้าวหน้าขึ้นค่ะ 1ก็คือว่า อะไรที่เราทำได้ดีแล้ว และเราจะทำต่อไปในปีหน้า 2 คืออะไรที่เราอยากจะทำให้มันดียิ่งขึ้น อยากจะแก้ไขตัวเองในปีหน้า เราก็เขียนมา อย่างน้อยเราเขียน2ข้อนี้ได้นะคะ เราจะเริ่มเห็นแนวทางค่ะ หลังจากนี้นะคะ พอเราจะไปเจอความจริงไปปฏิบัติจริงๆแล้วค่ะ สิ่งที่เราต้องระลึกไว้เสมอเลยก็คือ จงพอใจกับความก้าวหน้าเล็กๆ ทุกความก้าวหน้า แม้บางทีอาจจะดูเหมือนไม่ก้าวหน้าก็ตาม เพราะอะไรคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่พอใจในตัวเองในความก้าวหน้านั้น สารเคมีในสมองที่เป็นสารความสุขก็จะไม่หลั่งออกมานะคะ มีแต่สารความเครียด กลายเป็นว่าเราตั้งเป้าจะพัฒนาตัวเอง แต่กลายเป็นการเพิ่มความเครียดให้ตัวเอง กลับกันค่ะ ถ้าเราพอใจในตัวเอง ใจดีกับตัวเอง แบบนี้นะคะ สมองของเรายิ่งเปิดการเรียนรู้ วันไหนที่เราทำตามความตั้งใจไม่ได้ เรารู้แหละว่าวันนั้นเราพลาดยังไง รู้สึกผิดได้ แต่ไม่ต้องโทษตัวเอง ให้มันบอบช้ำนัก ให้ใช้วิธีการช่างมัน เริ่มใหม่แล้วก็ไปต่อ พลาดอีกก็ช่างมัน เริ่มใหม่แล้วก็ไปต่อ ไอ้การไปต่อสั้นๆสั้นๆเนี่ยค่ะ มันย่อมดีกว่าการไม่ได้ทำแน่นอน แต่ถ้าเราเริ่มหมดกำลังใจไม่ทำดีกว่า หรือโทษตัวเองแล้ว move on ไม่ได้ สุดท้ายเราแทบจะไม่ได้อะไรเลยจากการพัฒนาตัวเองนะคะ ปีใหม่นี้ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่อยากจะพัฒนาตัวเองค่ะ